ชาวเน็ตแห่ชื่นชมการแสดง Daechwita ของ V BTS ในคอนเสิร์ต สองพันยี่สิบเอ็ด Muster Sowoozoo สวัสดีแฟนๆทุกคนค่ะสำหรับ BTS World สองพันยี่สิบเอ็ด Muster Sowoozoo นะคะที่แฟนๆนั้นรอคอยและตื่นเต้นได้จัดขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันแรกสุดพิเศษ เชื่อว่าแฟนๆ คงได้ทราบกันดีว่า BTS ได้มีการประกาศ สองพันยี่สิบเอ็ด Muster Sowoozoo นะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลอง สอง สัปดาห์ สองพันยี่สิบเอ็ด Festa ทุกๆ ปีนะคะ BTS จะจัดกิจกรรมสุดพิเศษสำหรับ ARMY นะคะสองงานก็คือ Festa และ Muster เป็นงานเฉลิมฉลอง สอง สัปดาห์ด้วยกันค่ะในเดือนมิถุนายนกับคอนเสิร์ต สอง วันด้วยกันค่ะ ปีนี้ในธีม Muster ก็คือ Sowoozoo ซึ่งเป็นชื่อเพลงเกาหลีของพวกเขานั่นเองค่ะ BTS Microcosmos นั่นวง BTS ได้ทุ่มสุดตัวเลยนะคะกับฉากบนเวทีที่เข้ากับธีมอวกาศของเพลง ที่สนามโอลิมปิกกรุงโซลนะคะเมืองหลวงประเทศเกาหลีใต้ กาแล็กซี่หลากหลายค่ะ คล้ายกับดวงดาวหลายดวงรวมกัน ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า กับวันแรกค่ะ สิบสาม มิถุนายน ทุกๆคนได้ชมคอนเสิร์ตกันแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ so hot ยิ่งกว่าบรรยากาศที่ประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะ กับดวงดาวขนาดใหญ่นะคะลอยอยู่บนกลางเวทีหนุ่มๆได้ทำการแสดงหลายเพลงด้วยกันค่ะ กับการแสดงคอนเสิร์ตในครั้งนี้ พวกเขาได้เซอร์ไพรส์แฟนๆนะคะ กับซิงเกิลเดี่ยวของ Agust D Daechwita หนุ่มๆนะคะต่างก็ใส่ชุดครบองค์ประกอบนะคะเป็นการแสดงที่น่าทึ่งนานๆทีค่ะที่แฟนๆจะได้เห็นพวกเขาจัดเต็มนะคะทั้งเสื้อผ้าหน้าผม หนวดเครามาครบองค์ประกอบเสร็จนะคะเสมือนจริง เรื่องนี้ค่ะแฟนๆถึงต้องปรบมือกันรัวๆกับ acting การแสดงนะคะอย่างกับนักแสดงมืออาชีพมาเองค่ะกับหนุ่มวีนั่นเอง ชาวเน็ตเกาหลีนะคะ ต่างยกย่องทักษะการแสดงและการแรปของหนุ่มแทยองวิชวลกับการแสดงประวัติศาสตร์นี้ และความสามารถของเขาในการแสดงนั้นนะคะก็ตลกเฮฮาแรปก็ได้ด้วย ก็จะได้เห็นอีกหนึ่งความสามารถที่แตกต่างกันออกไปค่ะกับหนุ่ม RM Leader กับบทบาทที่สังหารหนุ่มแทยองบนเวที ด้วยดาบพิฆาตเล่มนี้นะคะ เล่นจริงสมจริง ล้มลงอย่างไม่ลังเลแฟนๆนะคะต่างบอกว่า เอาจริงนะ part นี้คือไฮไลท์ของวันนี้เลยนะการแสดงของวีคือที่สุด ความแตกต่างกันระหว่างเครากับสีผมช่างเหมือนกันจริงๆ ในบรรดานักแสดงตลกฉันรู้ว่าเขาหล่อที่สุด และเขาก็เก่งมากด้วย เขาแสดงได้ตลกมากและเขาก็หล่อแรปก็เก่งด้วย แม้ว่าเขาจะเกิดในราชวงศ์โชซอน เขาจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เพื่อความงามของเขานั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ในการแสดงคอนเสิร์ตของ BTS กับวันแรกนะคะก็คือวันที่ สิบสาม มิถุนายน ที่ช่องสไตล์ NEWS ของเรานะคะนำมาฝากแฟนๆกันในคลิปนี้ทุกๆคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ